สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรดกลางสัปดาห์นะคะ วันพุธที่ สี่ เดือน สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งวันนี้ตลาดทั้งทางด้าน tfex และทองคำและแน่นอนว่าในหลายๆตลาดทั่วโลกเนี่ยน่าจะแสดงความผันผวนได้เห็นอย่างชัดเจนเลยนะคะ จากผลของการเลือกตั้งทางอเมริกานะคะ ที่กำลังนับคะแนนกันอยู่ แล้วก็มีความดุเดือดเมามันนะคะ ซึ่งคนที่คอยติดตามก็น่าจะลุ้นผลคะแนนกันพอสมควรนะคะ เพราะว่าค่อนข้างจะสูสีและมีการผัดกันนำอยู่บ้างตลอดเวลาเลยนะคะ ตลาดที่สะท้อนออกมาเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนในวันนี้เลยค่ะว่าเทียบกับ สอง วันที่ผ่านมา วันนี้มีการสะบัดขึ้นสะบัดลง ซึ่งอาจจะเป็นโอกาสที่ดีนะคะ ในการเก็บกำไรสำหรับคนที่ถนัดในเรื่องการเทรดข่าวหรือว่า day trade สายซิ่งนะคะ เก็บคำสั้นๆในวันเนี่ย มีจังหวะได้ทั้งสองฝั่งเลย ถ้าถนัดนะคะ และก็วางเงินอย่างเหมาะสมรับความเสี่ยงได้ ตรงนี้เนี่ย โอ้โห เทรดกันมันแน่นอนค่ะ แต่ก็มีจุดสังเกตนะคะ จากการวิเคราะห์กราฟหลายๆจุดที่เอามาให้ดูค่ะว่า จังหวะที่มันสะบัดหรือเหวี่ยงเนี่ย ไปชนแนวรับแนวต้านตรงไหนบ้างนะคะ เราจะได้มาฝึกวิเคราะห์กราฟกันสำหรับใครที่อาจจะยังไม่พร้อมในการเทรดคราวนี้ เก็บความรู้เก็บประสบการณ์กันไป เราไปรอจังหวะที่เรามั่นใจในรอบหน้าก็ยังไม่สายนะคะ และอย่าลืมดูคลิปแล้วฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะก็ใกล้จะปิดแล้วนะคะ เหลือเวลาอีกแค่ สี่ นาที tfex ก็จะปิดแล้วค่ะ แต่เรามา confirm กันก่อนนะคะว่า set ห้าสิบ วันนี้ spot นะคะ ปิดไปแดงๆที่ เจ็ดหกห้าจุดศูนย์เก้า นะคะ ส่วน tfex Series แซด ยี่สิบ ตอนนี้ยังคงวิ่งอยู่ที่ เจ็ดหกสองจุดหก ค่ะ ก็ห่างกันอยู่ประมาณ สอง จุดกว่าๆนะ ก็เป็นปกติสำหรับช่วงนี้ห่างกันอยู่ราวๆ สองจุดสาม จุดนะคะ โดยเนี่ยเราเริ่มจากในแท่ง Day นี้เลยนะคะ ช่องทางซ้ายสุดนี้เป็นกราฟ Day นะคะ หนึ่งแท่ง หนึ่ง วัน หลังจากที่เมื่อวานนี้เราบอกว่า โอ้โห มันเขียวมาเต็มที่เลยใช่ไหมคะ ดูแท่งวันนี้นะคะ ยังคงเขียวอยู่ได้ ณ ตอนนี้นะคะ เราจะเห็นว่าแท่งยังเขียวอยู่ แต่ราคามันสิ มันเหลือ มันเขียวแบบว่าริบหรี่นะคะ เหลือแท่งแบบเนื้อเทียนนิดเดียว body มันนิดเดียวนะคะ โดยเราจะเห็นอย่างชัดเจนว่ามันมีไส้เทียนทั้งด้านบนและด้านล่างนะคะ คือการที่มันมีไส้เทียนเนี่ย มันก็หมายความว่ามันแสดงออกถึงอารมณ์ที่ โดนสู้กันอะ จะขึ้น ขึ้นไปก็ไม่ผ่าน ก็โดนกดลงมา พอมันตอนที่ลงไปก็ ลงไปได้ไม่เท่าไหร่ก็โดนดันกลับขึ้นมาเช่นกันนะคะ และมันก็โดนกลับดันกลับขึ้นมาเนี่ยอยู่ในช่วงประมาณราวๆนะ เฉลี่ยอยู่กลางๆแท่งนะคะ แถวๆราคาเปิดนั่นแหละ ตอนนี้มันลิบหลี่ว่ามันจะแดงหรือมันจะเขียว แต่ตอนนี้ยังเขียวได้อยู่ ซึ่งโซนมันนะตอนนี้ที่อยู่นะคะ เป็นโซนที่มีนัยยะนะคะ ตรงนี้มันคาบเส้นเหลืองนี้พอดีเลยใช่ไหมคะ เส้นเหลืองนี้ก็คือเป็นแนวที่มีนัยยะที่เราได้พูดถึงกันไปตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วว่าเป็นแนวของ High Week นะคะ กรอบของสัปดาห์ที่แล้วค่ะ ที่เราจับตามองว่าเมื่อวานนี้โอ้โหมันเบรกขึ้นมาอย่างแรงเลย แล้วก็ราคาปิด ปิดเหนือ High ของ Week ไปได้ด้วย และเป็นแท่งเขียวสวยเต็มแท่งเลยนะคะ พอมาในวันนี้ลักษณะก็เป็นอย่างที่บอกนะคะ มีแรงสู้กันทั้งทางด้านบนและด้านล่าง เราลองมาซูมกันดูค่ะว่าช่วงระหว่างวันมันเป็นช่วงไหนที่วิ่งขึ้นไปก่อนหรือว่าลงมานะคะ ก็มาดูใน time frame หกสิบ นาทีนะคะ ตรงกลางนี้เป็น time frame หนึ่ง ชั่วโมง เอ่อ เราจะเห็นว่าเมื่อวานเดี๋ยวนะคะ เจ็ดแท่งก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่า เจ็ดแท่งก็คือแท่งนี้นะคะ เริ่มจากแท่งนี้ก่อน ใช่ละ เพราะเมื่อวานนี้มันเป็นแบบ มันไม่มีย่อเลย คือมันค่อยๆขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้นทั้งวัน มาจนจบที่แท่งเขียวตรงนี้สุดท้ายนะคะ ในวันนี้ใน สิบห้า นาทีแรกก็คือ เก้าโมงสี่สิบห้า ถึง สิบโมงเนี้ยเป็นแท่งนี้นะคะ ถือว่าวิ่งเยอะนะคะ ใน ในช่วงแค่ สิบห้า นาทีนั้น มันก็เป็นแท่งเขียวหมายความว่ามันเปิดจากตรงนี้ก่อน เปิดแก็บลงมาก่อนนะคะ เปิดแก็บเสร็จน่าจะลงเหมือนกับเป็นแดงลงไปเลยทีนึงนะ แล้วมันก็สวนกลับขึ้นไปได้แรงนะคะ สวนกลับขึ้นไปได้ถึงไหน ถึงแนวไฮของเมื่อวานนี้ ใช่ไหมคะ เลยทำให้แท่งตรงนี้เป็นแท่งสีเขียว เสร็จแล้วค่ะ พอในแท่งถัดไป สิบโมง พอตลาด เอ่อ เซตตัวหลักเปิดนะคะ ราคาพุ่งขึ้นต่อไปได้อีก เหมือนเบรกไปเลย เบรกจาก จากไฮเมื่อวานไป และเบรกไปได้หลายจุดอยู่เหมือนกันนะคะ ทำท่าเหมือนโอ้โหจะขึ้นต่อแน่เลยวันนี้ แต่ที่ไหนได้หลังจากนั้นค่ะ ก็โดนตบกลับลงมา อันนี้คือตั้งเป็นแท่ง สิบโมงเลยนะ ทั้งชั่วโมงเนี้ยโดน แล้วก็โดนตบกลับลงมาค่ะ ทำให้ตรงนี้เริ่มเป็นสีแดง หลังจากนั้นก็โรยตัวลงมาตลอดค่ะ จนมาก่อนพักเที่ยงเนี่ยยังยืนอยู่ได้ก่อนนะ ยืนอยู่ได้ตรงแนวไฮของวีคก่อนค่ะ นะ แล้วก็เหมือนกับย่อมาได้นิดเดียว ย่อก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่พอมาช่วงบ่ายค่ะ ลงต่อมาได้อีกนะคะ ลงต่อมาเสร็จ และลงมาก็ได้แค่แท่งเดียว แท่งถัดไปสวนกลับขึ้นไปใหม่ค่ะ แล้วก็กลับไปยืนโซน โซนเดิมนี้ค่ะ ก็คือโซนไอ้ตรงแนวเส้นเหลืองคือไฮของวีคเนี่ยแหละ แถวนี้ยังดูแบบหนาแน่นอยู่นะคะ ณ ณ ตอนนี้นะ ซึ่งถ้าเราดูใน time frame หกสิบ นาทีตรงนี้ค่ะ ก็จะเห็นว่าราคา ราคานะคะ เบรกขึ้นมาก็คือเบรกขึ้นมาจากแนว moving average ตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว แล้วเราบอกว่าถ้ามันจะขึ้นต่อไปได้เนี่ยมันจะต้องพาตัวเองเนี่ยขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามดึงเส้น moving average กลับขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะฟอร์มตัวมาเป็นในเทรนขาขึ้นต่อให้ได้นะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้เรามองแล้วว่ามันเป็นสัญญาณที่ อาจจะมีโอกาสขึ้นก็ได้นะคะสำหรับใครที่ลุ้นฝั่งขา long ตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเส้น moving average เห็นไหมคะมันดึงขึ้นมาเริ่มเริ่มเริ่มแบบจากตอนที่ผ่านมาเห็นไหมคะช่วงที่มันลงเนี่ยมันจะเป็น เอียงลงลาดลงลาดลงตลอดก็แน่นอนมันเป็นเทรนลงนะคะแต่เมื่อมันมีแรงที่มันจะขึ้นมันก็จะดึง slope กลับเริ่มหักตัวกลับขึ้นมาแล้วแต่เดี๋ยวเราติดตามกันต่อนะคะ ทีนี้ อ่า confirm ราคาปิดกันก่อนเลยดีกว่านะคะเพราะว่าตอนนี้ สี่โมงห้าสิบหกนาที confirm ว่า tfex ปิดไปแล้วนะคะที่ เจ็ดหกสองจุดสาม ก็ราคาประมาณเดิมนะคะ ห่างกันอยู่สองจุดกว่าๆค่ะกับตัว spot โดยระยะการวิ่งในวันนี้นะคะ เอ่อ low นะคะอยู่ที่ low ของมันอยู่ที่ เจ็ดห้าหกจุดหนึ่ง ค่ะ เจ็ดห้าหกจุดหนึ่ง คือตรงนี้ในช่วงบ่ายที่ราคาตกลงมาอีกและช่วงบ่ายที่ราคาตกลงมานะคะจุดที่สังเกตอยากให้สังเกตเห็นคือ มันลงมาเหมือนทำท่า หลุด low ก่อนตอนเช้าอะที่มันลงมานะคะแล้วมันลงมาอีก ต่ำกว่าเดิมก็เหมือนทำท่าเหมือนจะเบรกตกลงมาใช่ไหมคะ แต่มันเหมือนมันก็คือเป็นการหลอกมันก็สวนกลับขึ้นไปได้ใหม่ค่ะนี่แหละก็คือเป็นแบบเบรกหลอกนะจุดนี้นะคะและที่สำคัญที่เป็นจุดอีกสังเกตหนึ่งคือที่มันลงมาแล้วปักหมุดตรงนี้ได้คือเป็นแนว moving average ใน time frame สิบห้านาทีนี้เห็นไหมคะลงมาถึงแนวพอดีเลยแล้วก็เหมือนหลอกตรงนี้ เป็นจุดสวยมากเลยคือหลอกอะแล้วก็กลับขึ้นไปใหม่นะคะ ทำให้ high ของมันนะคะอยู่ที่ตรงช่วงเช้าที่ทำท่าเบรกหลอกขึ้นไม่ได้ก็อยู่ที่เจ็ดหกเก้าค่ะ เจ็ดหกเก้ากับเจ็ดห้าหกห่างกันอยู่เอ่อสิบสามจุดระยะการวิ่งวันนี้นะคะก็สิบสามจุดถือว่าไม่ขี้เหร่นะใช้ได้เลยทีเดียวค่ะมีระยะให้เก็บใครที่ขยันเก็บแล้วก็เป็นขาแบบสายซิ่งเก็บเก็บใน day trade นะคะมีระยะให้เก็บทั้งขาขึ้นขาลงเลยนะคะณจุดนี้ก็ทำเฟรมสิบห้าก็เป็นลักษณะนี้เราจะเห็นการสู้กันได้ชัดเจนมากขึ้นนะคะตรงนี้ ซึ่ง เอ่อก็เห็นว่าใน time frame สิบห้าเนี่ยจะเป็นเทรนที่มันขึ้นเมื่อวานเนี่ยมันเริ่มตัดขึ้นแล้วแล้วเราบอกว่าถ้ามันจะขึ้นต่อได้สิบห้าต้องยืนได้นะ time frame เล็กต้องยืนได้ก่อนซึ่งวันนี้ก็ confirm ว่ามันยังยืนได้อยู่ตามลักษณะของราคาตอนนี้นะคะถึงแม้ภายในวันนี้จะสู้รบปรบมือกันไปขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยแต่สุดท้ายจบแล้ว confirm ณตอนนี้ราคานิ่งแล้วคือ ยืน moving average ได้สิบในสิบห้านาทีเริ่มเป็นขาขึ้นแล้วนะคะ แต่จะต่อเนื่องมาถึงได้หกสิบไหมเราก็ต้องลองติดตามกันต่อไปนะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยที่ราคามันมีการสะบัดมีการเหวี่ยงผันผวนขึ้นขึ้นลงลงเนี่ยจากเห็นเห็นได้จากการที่เออมันเกิดไส้เทียนอะไรแบบนี้นะคะก็แน่นอนนะคะเพราะว่าวันนี้มันมีในเรื่องของผลการเลือกตั้งของทาง ยู เอส Election นะคะการเลือกตั้งของทางอเมริกา ระหว่าง โดนัลด์ทรัมป์กับโจไบเดนเนี่ยนะคะซึ่งผลตอนนี้เนี่ยเขายังนับคะแนนกันอยู่เลยนะคะใครที่ติดตามข่าวพวกขาที่มัน เทรด forex trader forex หรือว่าเทรดเดอร์ทุกกลุ่มทั่วโลกเนี่ยถ้าติดตามข่าวนี้ก็ รอลุ้นกันตลอดเลยอย่างของจี้เนี่ยจะมี เพื่อนๆเทรดเดอร์ที่คือกลุ่มไลน์กลุ่มไลน์ที่ที่เขาติดตามกันอยู่นะคะเขาก็โอ้โหพิมพ์กันคึกคักมากเลยนะคะตั้งแต่ตั้งแต่ทั้งสัปดาห์นี้แล้วแหละแต่คึกคักเป็นพิเศษในวันนี้นะคะเพราะว่าอย่างเนี้ยก็จะเห็นว่าราคา พวกตลาดเนี่ยมันจะมีความผันผวนในวันนี้ค่อนข้างเห็นได้ชัดแล้วก็มันจะมีพวก ที่เขาเล่น betting เขามีให้เปิดรับแทงผลด้วยนะคะว่าใครจะชนะ ซึ่งมันมีช่วงที่คือสูสีมากคะแนนตอนนี้สูสีมากเลยนะคะเขานับคะแนนกันเป็นรัฐๆนะคะก็เนี่ยอย่างที่เห็น อย่างตอนนี้ไบเดนนำอยู่นิดหน่อยแต่ช่วงแรกนี่รู้สึกเขาจะนำเยอะกว่านี้และมีบางช่วงก่อนหน้านี้ที่มีทรัมป์นำขึ้นมาบ้างเหมือนกันนะคะซึ่งทำให้ก็ต้องรอติดตามดู จนกว่าเขาจะจบเนี่ยแหละค่ะว่ามันจะเป็นยังไงค่ะ ในส่วนของพอร์ตนะคะวันนี้ยังไม่ได้มีการ action เพิ่มเติมนะคะเพราะว่าจริงๆอ่ะมีแผนเอาไว้นะคะว่าวันนี้จะรอ short ค่ะจริงๆตั้งนาฬิกาปลุกเอาไว้นะคะว่า จะตื่นมาตอนช่วงตลาด ตลาดเปิดตอนเช้าค่ะเพราะว่าที่นี่ยังเป็นช่วงดึกๆอยู่แต่ทีนี้ลืมปรับเวลาค่ะเพราะว่าตอนแรกมันห่างกันหกชั่วโมงใช่ไหมคะแต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนเป็นห่างกันเจ็ดชั่วโมงแล้วก็เลย ลืมปรับเวลาตรงนั้น เลยไม่ได้ตื่นมาช่วงตลาดเปิดนะคะแผนที่คิดไว้ในใจเมื่อวานคือ อย่างนี้ถ้าวันนี้มันเปิดเปิดโดดนะคะตอนในตอนเช้าสมมุติเปิดแก็บโดดขึ้นตั้งใจว่าจะ short ก่อน เพราะความคิดว่า เมื่อวานนี้และจากตั้งแต่ก่อนหน้าด้วยมันขึ้นขึ้นขึ้นมายาวแล้วเมื่อวานนี้ยังไม่มีย่อเลยคิดว่าถ้ามันเปิด gap ขึ้นไปก่อนเนี่ยมันน่าจะมีย่อบ้างให้เราได้เก็บ cash flow บ้างนะคะ แต่เนื่องจากเกิดความผิดพลาดจากนาฬิกาปลุกก็เลยไม่ได้ตื่นตื่นมาอีกทีตอนพักเที่ยงมันจะเป็นช่วงจังหวะนี้นะคะจังหวะตรงนี้ ตอนนั้นคิดว่า ก็เกือบจะ short ลงมานะคะก็คิดว่าถ้ามันลงก็อาจจะเก็บได้นิดหน่อยแต่ทีนี้ดูว่ามันแบบมี downside ให้เราเก็บ น้อยอาจจะไม่รู้จะลงหรือเปล่ายังมี question mark และเมื่อเรามองไปที่ว่า จุดที่เรามีอยู่ตรงนี้อ่ะจุดไม้แรกเนี่ยมันยังห่างกันไม่เท่าไหร่ด้วยนะคะและก็มองว่าเออมันน่าจะขึ้นต่อได้อีกเพราะว่าตรงเนี้ย ในสิบห้านาทีมันเป็นเทรนด์ขึ้นก็เลย ตอนนั้นก้ำกึ่งค่ะว่าจะเปิดดีไหมก็เลยคิดว่าเออเผื่อมันขึ้นใหม่ๆแล้วค่อยค่อยเปิดละกันนะคะก็คิดอย่างนั้นค่ะแต่สุดท้ายพอไปทานข้าวกลับมาจริงๆมันก็เปิดได้นะอาจจะเก็บได้สักห้าจุดแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะก็แค่มาทบทวนให้ฟังแต่ที่ไม่ได้บอกตั้งแต่เมื่อวานว่าตั้งใจจะเปิดแผนแบบนี้ก็เพราะว่าคือไม่อยากจะ ไปชี้นำนะคะว่าตั้งใจจะเปิดอย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไรเดี๋ยวกลัวกลัวว่า ไปอาจจะขัดกับแผนการของคนอื่นแล้วทำให้สับสนนะนะคะก็เป็นการวิเคราะห์เท่านั้นเองค่ะว่าแชร์มุมมองค่ะมามาแชร์มุมมองให้ฟังว่าโอเคคิดแบบนี้นะแต่ไม่อยากจะแบบไปไปพูดเป็นฟันธงว่ามันจะต้องลงแน่นอนหรือขึ้นแน่นอนเพราะจริงๆอย่างที่บอกนะคะอย่างในวันนี้เนี่ยมันมีการสะบัดขึ้นสะบัดลงมันก็มีจังหวะสำหรับทั้งขาขึ้นและขาลงที่เราจะเก็บกำไรหรือว่าเทรดได้อยู่แล้วถ้าเราจับจังหวะได้ดีๆแล้วมันเข้ากับแผนการเทรดของเรานะคะ อีกจุดหนึ่งนะคะที่อาจจะสังเกตให้สังเกตอีกอันนึงก็คือว่าจุดนี้ที่มันลงไปนะ ที่เป็นที่มันย่อลงนะจุดนี้เพราะอะไรมันเจออะไรก็เจอจุดตรงนี้นะคะมันเคยเป็นไฮตรงนี้ค่ะถ้าเราสังเกตให้ดีตรงนี้จะมีไฮที่มันมันมันมีอยู่เพราะฉะนั้นอย่างเมื่อวานที่บอกว่าเออถ้าเป็นขาขึ้นรอบนี้ถ้ามันขึ้นขึ้นไปได้อีก เออยังไงจี้มองว่า แนวแนวต้านนะที่มันไปถึงคิดว่ามันน่าอาจจะไปถึงเจ็ดแปดศูนย์ก็ได้นะคะก็มองไว้ตรงแนวนั้นแต่ตรงนี้ก็เป็นระยะหนึ่งที่ที่วันนี้เห็นอยู่นะคะ ถ้าพอกราฟมันขึ้นมาอย่างเงี้ยและเรายังไม่มีแนวรับแนวต้านให้เราเหลือบไปดูทางด้านซ้ายที่มันเป็นในอดีตว่าเคยมียอดอยู่ตรงไหนหรือเปล่าสวิงมันมีตรงไหน พวกนั้นแหละจะเป็นแนวรับแนวต้านที่ดีนะคะสมมุติถ้าเราดูในสิบห้านาทีตรงนี้มันยังไม่เห็นใช่ไหมเพราะว่าทางซ้ายมองไม่เห็นคือจอมันเล็กไงเราอาจจะเราต้องขยายกราฟนะคะอย่างแรกคือเราขยายกราฟก่อนก็กดขยายไปเห็นไหมอ่ะกดขยายให้เต็มที่อ่ะสิบห้านาทียังพอเห็นตรงนี้ก็ยังพอเห็นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าสมมุติอันนี้ย่อกลับลงมาแล้วถ้า ถ้าเกิดว่าสิบห้านาทีมันเล็กไปเราไม่เห็นก็ให้มาดูที่ใน time frame หกสิบนาทีหรือใน time frame ที่ใหญ่กว่านั้นเพื่อที่เราจะมองเห็นภาพกว้างภาพใหญ่ได้ดีขึ้นจะได้เห็นว่า ในภาพใหญ่เนี่ยมันเป็นอยู่จุดไหนมุมไหนแล้วมีแนวรับแนวต้านหรือเปล่านะคะก็จะได้เอาไปใช้ในการเทรดของเราเพื่ออาจจะไปวางเป็น เอ่อ target profit เอยหรือว่าเป็น stop loss อะไรเลยอะไรต่างๆแบบนี้ได้ค่ะ มาต่อกันที่หน้า streaming นะคะซึ่งยังไม่มีการซื้อขายเพิ่มเติมนะคะในวันนี้ ก็มาเก็บราคาออปชั่นกันเลยดีกว่านะคะ เอ่อสำหรับ strike price ของวันนี้นะคะยังอยู่ที่ระดับ เจ็ดเจ็ดห้า นะคะ เอ ที เอ็ม นะคะอยู่ที่ระดับ เจ็ดเจ็ดห้า เหมือนเดิมนะคะโดยวันนี้เนี่ยทางด้าน call กับ put option มันก็มีทั้ง ทั้งจะว่าไงอ่ะ มันมีทั้งแดงและเขียวสลับกันนะคะ ไม่ไม่มีฝั่งไหนที่ชัดเจน แต่ว่าถ้ามองภาพรวมเนี่ยฝั่ง put จะดูออกเขียวๆมากกว่าเนาะ ไม่ได้เป็นฝั่ง call นะคะที่ออกออกเขียวมากกว่า ทั้งทั้งที่ทั้งทั้งที่จริงๆราคามันก็อยู่ในโซนเดิมนะคะ แต่กลับเป็นฝั่ง put ที่ออกเขียวมากกว่านะคะวันนี้ เก็บราคากันไว้นะคะ ต่ำสุดตรงนี้ อันนี้คือ หกห้าศูนย์ นะคะ แล้วก็เก็บราคากันมา โอเคค่ะ เรามาต่อดูกันต่อเลยที่ Payoff Chart นะคะ เอาตัวออเดอร์นี้ออกนะคะ ก็ยังเป็นหน้าตาเหมือนเดิมนะคะ ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมนะคะ รอ รอต่อไปนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธ พลาดในการเก็บ short ไปนิดนึง แต่ว่าจังหวะก็ถือว่ายังไม่ได้มีระยะเยอะนะคะ มันเป็นการย่อนิดเดียว ก็เดี๋ยวดูนะคะ หวังว่าพรุ่งนี้อาจจะได้เก็บอะไรมากขึ้นนะคะ ในส่วนของพอร์ตวันนี้คงไม่ได้ไปดูนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้มีอะไร ยังไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมจากที่เมื่อวานเนี่ยมันยังอยู่ในระดับราคาเดิม เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้เกิดมันมีทางไหนที่แบบเปลี่ยนแปลงกำไรมากขึ้นหรืออะไรยังไง ก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันละกันนะคะ ในวันพรุ่งนี้ สำหรับราคาทองคำนะคะ โอ้โห วันนี้นี่สวิงแบบว่าได้ที่เลยนะคะ ดูสิคะ <laughs> เมื่อวานนี้ที่เราบอกว่ามันขึ้นขึ้นขึ้นไปตลอด ก็ขึ้นทรงแบบค่อยๆขึ้นเนิบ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 ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีการย่อเท่าไหร่ ทีนี้ไอตอนช่วงท้ายนะคะ เอ่อ เมื่อวานเนี้ยตอนกลางคืนของที่เนี่ยยังดูอยู่ว่า คือมันทำท่าเหมือนจะแบบจะขึ้นจะขึ้น ย่อมันก็ย่อนิดเดียว ย่อแล้วก็โดนขึ้นขึ้นขึ้นตลอด ทรงลักษณะถ้าเราดูกราฟตลอดนะ ตอนนั้นมันจะรู้สึกเหมือนกับว่ามีแรงแบบรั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 บตลอดเลยค่ะ แบบนั้นเลยนะคะ เหมือนมันไม่อยากจะลง แล้วมันก็ขึ้นมาจริงๆค่ะ พอแท่งแรกของวันนะคะ ตลาดเปิดมาปึ้ง เบรกขึ้นไปเลยค่ะ เบรกขึ้นไปแรงด้วยนะ เหมือนโอ้โห จะขึ้นต่อไปได้ไหม ทีนี้เลยยังไม่ได้ปิดไม้บายนะคะ กะว่าเกือบถึง ที พี แล้วตอนนั้นตั้งอยู่นี้ค่ะเนี่ย หนึ่งเก้าสองศูนย์ เปลี่ยนมาที่ หนึ่งเก้าสองศูนย์ นะ มันขึ้นมาถึงประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งหก นะคะ ขาดอีกประมาณ สี่ เหรียญ หลังจากนั้นมันตบลงมาค่ะ ตบลงมาขนาดไหนคิดดู มันตบลงมานี่เลย ลงมาข้างล่างเลยนะคะ แล้วก็มา break high เอ้ย break low ของของเมื่อวานนี้ ช่วงเช้านี้นะคะ ตอนแรกเนี้ย แท่งแรก break high ไปก่อนของวัน break high ของเมื่อวานจาก high เมื่อวานอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ โดยประมาณนะคะ ขึ้นไปถึงที่ประมาณ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ก็เบรกไปประมาณ หก เหรียญนะคะ หลังจากหลังจากนั้นโดนตบกลับลงมาในแท่งนี้ และ โดนลงมาอีกแท่งหนึ่ง และแท่งนี้นี่คือมันเป็นยังไง เป็นยังไงวะ ทำไมมันเขียวๆเดี๋ยวนะคะ ขอขยายหน่อย เออ แท่งนี้มันเขียวก็คือ อ่า มันเปิดจากตรงนี้ <laughs> มันผันผวนจริงๆ สวิงอย่างกับรถไฟเหาะ คือมันเปิดจากตรงนี้ เสร็จแล้วมันลงมาก่อน ตอนแรก ตอนแรกนี่ต้องดูเป็นแบบแดงมากๆ โอ้โห ตรงแน่นอน เสร็จภายในแท่งเดียวกันเนี่ยนะคะ มันสวนกลับขึ้นไป ปิดเหนือราคาเปิดได้ กลายเป็นแท่งเขียว หลายๆคนก็น่าจะคิด ถ้าใครดูนะ ก็คงจะคิดว่า โอ้โห สวนกลับมาได้แค่นี้ ขึ้นแน่ๆ ขึ้นต่อแน่นอนแล้ว อันนี้หลอก อันนี้หลอก พอเข้าไป คราวนี้ลงยาวเลย ลงมาที่เกือบๆโลเดิมนะคะ ใครตั้ง stop loss สั้นๆ โดนกินแน่นอน เพราะว่าตรงนี้จากตรงนี้มันคือหนึ่งประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะละกันนะคะ ตีไปประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ลงมาถึงประมาณ หนึ่งแปดแปดสอง ก็ประมาณ ยี่สิบ จุดอะนะคะ มันเหวี่ยงลงมา ไม่ใช่ ยี่สิบ จุดโทษนะคะ ยี่สิบ เหรียญ ยี่สิบ เหรียญเนี่ยเหวี่ยงลงมา ถ้าใครตั้ง stop loss สั้นๆ ก็โดนกินแน่นอนตรงนี้ ลงมาอีก แล้วก็แบบกลับเข้าไปใหม่นะคะ ตอนนี้ยังยังอยู่ในโซนในกรอบของเมื่อวานนี้ วันนี้จุดสังเกตที่ทำให้เห็นเลยคือสะบัดมากเหวี่ยงมากในช่วงเช้านะคะ โดยการเหวี่ยงหลอกไปข้างบนก่อน แล้วก็มาสะบัดหลอกข้างล่าง ข้างล่างตอนแรกโลอยู่ที่ หนึ่งแปดแปดหก นะคะ ประมาณเกือบเกือบหนึ่งแปดแปดเจ็ด แล้วลงมาทำโลอยู่ที่เท่าไหร่ ประมาณ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง นะคะ เอ้ย อันนี้สังเกต หนึ่งแปดแปดเจ็ด กับ หนึ่งแปดแปดหนึ่ง ประมาณ หก เหรียญเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ ข้างบนน่ะมันก็เบรกขึ้นไปประมาณ หก เหรียญใช่ไหม เมื่อกี้เราบอก ข้างล่างก็เบรกลงมาประมาณ หก เหรียญเท่ากันก่อนที่มันจะดีดกลับขึ้นไปนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดสังเกตละกันที่เอามาให้ให้ดูกัน คือสะบัดหลอกทั้งบนและล่าง ตอนนี้กลับเข้ามาในกรอบใหม่ ก็ต้องมาเริ่มต้นกันใหม่ว่ามันจะเบรกกรอบทางไหนไปนะคะ ในของ day เนี่ยจะไปทางไหนได้ แต่โอ้โหมันมากเลย เราก็เก็บได้ เอ่อ เก็บอะไรมาได้นะ เมื่อวานนี้เก็บฝั่ง short อ่า เก็บฝั่ง short มาได้เพิ่มนะคะ ก็คือจุดนี้แหละ แถวแถวตอนช่วงท้ายตลาดเหมือนเดิมนะคะ เห็นว่ามันไม่ย่อเลยก็เลยเข้า short ไปนะคะ แล้วก็ตั้ง ที พี ไว้แถวแถว พันเก้าร้อย ด้วยซ้ำ แล้วตอนก่อนจะไปนอนยังเห็นมันเบรกขึ้นไปนะ ก็อ้าว ยังคิดว่า โอ้โห ขึ้นต่อแล้วเหรอ คงไม่ได้ปิดไม้ buy ก่อนมั้ง ไม้ short คงติด ติดไปก่อน ก็ไปนอน สรุปลงมาจริงๆด้วยนะคะ เป็นที่ พันเก้าร้อย เก็บกำไรไปประมาณ ห้า เหรียญเท่านั้นเองค่ะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ใน เอ่อ time frame สี่ ชั่วโมงเนี่ย เมื่อ เมื่อวานนี้เราบอกว่าต้องดูว่ามันจะเบรกขึ้นมาแนวข้างบนนี้ได้ไหมนะ ถ้าเบรกนะ เบรกแล้วยืนได้ไหม แต่สรุปมันไม่เบรกนะคะ คือแท่งสี่ชั่วโมงเนี่ย แท่งนี้เลย แท่งแรกที่เบรกไป เบรกแล้วยืนไม่อยู่ค่ะ โดนตบลงมาเป็นแท่งแดงเต็มที่เลยนะคะ เอ่อซึ่งตรงนี้เป็นแนวที่เราบอกไว้ใช่ไหมคะก็คือแถวๆแนว บอกว่าถ้าขึ้นมาถึงแนวแนวไอ้ high ของ week อะ พันเก้า พันเก้าร้อยสิบ สิบเอ็ดเนี่ย ตรงนี้มันเป็นแนวหนาแน่นก็ต้องดูว่ามันจะผ่านไหมจริงๆใครที่ขึ้นมาแล้วรอ short มันก็น่าจะมา short แนวนี้ก็ได้นะคะมันก็ดูเห็นไหมคะมันก็ลงจริงด้วยถึงแม้มันจะสะบัดหลอกขึ้นไปก่อนหกเหรียญแล้วก็ตบลงมายาวเลยนะคะ ลงมานี่ดูนะคะ เอ่อ week นี้เนี่ย low ของมันอยู่ตรงนี้เลยนะเกือบเกือบ ลงมาแถวๆแบบถึงราคาเปิดของ week เลยอะ ลงมาลึกนะคะแท่งวันนี้นี่สะบัดเหวี่ยงมากเลย ก็มาดูกันต่อใน day นะคะ day นี้ตอนแรกเรามองว่าจากที่มันขึ้นขึ้นขึ้นมาเลยก็เลยบอกว่ามันอาจจะขึ้นไปถึงตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมคะแต่ก็ได้ย้ำไว้แล้วนะคะว่าตรงนี้มันมีแนวหนาแน่นและก่อนจะไปถึงตรงนี้เราต้องมามองไอ้ตรงแนวต้านใน week ก่อน ซึ่งนะตอนนี้ไอ้แท่ง day ยังไม่จบนะอย่าลืมนะคะวันนี้แท่ง day มันเพิ่งผ่านมาเท่าไหร่อ่ะตอนนี้มันเป็นเวลาห้าโมงเย็นของไทยนะคะซึ่งนี่นะคะแท่งนี้ยังเหลือเวลาอีก ครึ่งวันนะคะสิบเอ็ดชั่วโมงกว่าๆเกือบๆสิบสองชั่วโมงที่จะวิ่งไปได้อีกใครจะไปรู้มันอาจจะสวนกลับขึ้นไปก็ได้หรือถ้ามันจะลงจริงๆเดี๋ยวมันก็คงจะลงพรวดมาเลยก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะ ติดตามกันต่อค่ะสำหรับทองคำนี่สะบัดแรงเหวี่ยงยิ่งกว่า tfex อีกค่ะวันนี้นะคะก็แน่นอนมีผลกระทบโดยตรงมาจาก ข่าวของเรื่องการเลือกตั้งนี้แหละค่ะ โอเคนะคะสำหรับบันทึกการเทรดการวิเคราะห์กราฟในวันนี้ก็คงจะประมาณนี้ก่อนนะคะ หวังว่าจุดสังเกตต่างๆที่ได้แชร์กันไปนะคะก็น่าจะได้ไปเป็นไอเดียในการเทรดกันบ้างค่ะถ้าใครมีคอมเมนต์มีคำถามอะไรยังไงก็ส่งเข้ามากันได้เลยนะคะ ยังไงฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ